กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดียามบ่ายวันนี้นะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับแบ่งปันพระเครื่องนะครับสำหรับวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับ รุ่นดวงนาคานะครับเป็นแบ่งปันให้พี่น้องนะฮะได้ไปบูชากันพี่นะฮะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยครับนะฮะวันนี้ครับนะฝากตัวด้วยพี่นะครับนะก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันพร้อมๆเลยครับถ้าหากสนใจนะฮะติดต่อได้ที่ดีไลน์นะครับนะเป็นหมายเลขเดียวกับเบอร์โทรนะพี่นะเดี๋ยวเรามาชมพระสวยๆพร้อมกันครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนะครับน้องขอนำเสนอนะครับรายการนี้เป็นชุบแบ็คโรเดียมชุบทองครับ รายการนี้ฮะจะมีชุบเงินด้วยนะครับหรือเรียกว่าแบ็คสองกษัตริย์นะฮะโอ้โหรายการนี้ครับมารายการแรกก็สวยเลยครับรายการนี้ครับเป็นเลขโค้ดหมายเลขหกนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งครับ นี่ฮะ เป็นไงพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกนะครับองค์นี้ นี่ครับเป็น paint เสมือนจริงครับนะเป็น paint เสมือนจริงครับเหมือนอ่าขี้ผึ้งเลยพี่นะฮะเหมือนขี้ผึ้งเลยนะครับดูฮะ สวยๆแบบนี้เลยครับนะ paint เสมือนจริงนะครับเป็นหลวงปู่คีบนะครับนะ นี่ฮะธีระปัญโยนะครับ นะฮะหลวงปู่คีบนะครับ รุ่นดวงนาคานะครับเป็นรุ่นหลักอยู่แล้วนะครับดวงนาคาครับนี่ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกกระดกซับครับนะรายการที่หนึ่ง องค์นี้น้องขอเปิดที่ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับ มากันต่อครับรายการที่สองนะครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อทองแดงครับนะเนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์สามเก้าด้านหลังเป็นรอยจานหลวงปู่นะฮะด้านหลังเป็นรอยจานหลวงปู่ครับนี่ฮะ นี่ฮะลงยาแดงหน้ากากทองสินะครับชุบทองครับพี่ นะครับรายการนี้สวยๆนะครับนะน้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับมีรอยจานหลวงปู่นะครับนะรายการที่สองนะครับพี่ชายนะครับนี่ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะประกบอุดมวลสารตรงกลางนะฮะพญานาคสี่ตระกูลนะฮะในนี่ฮะฝังพลอยเขียวที่สังคตินี่ครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะแต่ประกบมวลสารอยู่ตรงกลางครับแล้วมีสองหน้านะโอ้โหพี่เป็นไงแล้วที่สำคัญนะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะฝังพลอยเขียวนะครับเลข code number นี่ครับหมายเลขสามนะฮะเบอร์อันดับต้นๆพี่นะฮะเหรียญสองหน้าแบบนี้พี่นะครับนะมูลค่าค่อนข้างที่นะฮะการจัดทำจัดสร้างนี่ค่อนข้างแพงแน่นอนนะครับแต่วันนี้น้องมาขอเปิดแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่หกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญที่นะฮะมีมูลค่านะครับแล้วก็สวยนะฮะอย่างที่ผมแจ้งเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญที่สวยมากครับ นี่น้องให้ดูชัดๆกันเลย ด้านกลางนะครับแต่อุดมวลสารพี่นะครับ ดูอุดมวลสารนะครับ นี่ ความสวยพี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนสำหรับองค์นี้หกร้อยพี่ ที่สุดแล้วครับนะหมายเลขสามด้วยครับ ต่อไปครับเป็นรายการที่สี่นะครับนะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาม่วงนะครับ นี่ฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ ลุ้นหน้ากากจีวรเอ้ยหน้ากากเงินแท้เก้าเหรียญนะครับ จัดสร้างห้าสิบเก้าองค์นะฮะ และที่สำคัญเราได้ หนึ่งในเก้าครับนะ หน้ากากเงินแท้พี่เลขโค้ดเบอร์สี่แปดด้านหลังพญานาคสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เราได้หน้ากากเงินแท้นะครับ จัดสร้างเก้าองค์ในโลกนะครับ รายการนี้พี่ สวยๆกันเลยครับนะลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับ รายการนี้น้องขอเปิดแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทสำหรับเงินแท้ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ รายการที่สี่ครับ ต่อมามาเป็นองค์ที่ห้าครับ รายการนี้เป็นเนื้อนวะมวลสารโบราณนะครับ ลงยันหลังเขียวนะฮะ ยันด้านหลังเป็นเหลืองแสง จัดสร้างเพียงแค่สามสิบองค์ในโลก เลขหกกระดกทรัพย์ครับ นี่ ลงยาจีวรเนี่ย รายการนี้เป็นเนื้อนวะมหามวลสารนี่ฮะ รายการนี้นวะมหามวลสารน้องขอเปิดแบ่งปันพี่สามร้อยห้าสิบบาท พี่รับไปบูชากันได้เลยครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับ รายการที่ห้าครับ ต่อมาครับ รายการที่หกครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองนะ เป็นเนื้อชุบทองคำลงยาแดง ลงยาจีวร ฝังพลอยนะฮะ ขาวสังติสิบเก้าเหรียญนะฮะ แต่รายการที่ไม่ใช่นะครับ นี่ฮะ ลงยาแดงครับ เนื้อชุบทองคำนะฮะ เลขโค้ดนัมเบอร์ห้าสิบเจ็ดนี่ครับ รายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ สำหรับองค์ที่หกนะฮะ รายการที่หกนี้นะฮะ จำนะฮะ จำอันดับหรือเลขรายการไว้ชื่อรุ่นรายการไว้ได้เลยพี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะฮะ เลขโค้ดนัมเบอร์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ลงยาเหลือง โอ้โห ลงยาเหลืองช่ำๆแบบนี้ฮะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ รายการนี้น้องขอแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาท รวมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะฮะ จัดไปพี่นะครับ รายการที่เจ็ด สองร้อยห้าสิบบาท ลงยาเหลืองสวยๆแบบนี้พี่นะครับ น้องพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ ต่อมาครับ รายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากทองเหลือง ลงยาแดงเจาะห่วงใส่ห่วงให้เรียบร้อย จัดสร้างเพียงห้าสิบเก้าองค์ในโลกนะฮะ นี่ครับพี่ดูฮะสวยๆอย่างนี้นะครับ เลขโค้ดเบอร์สี่สามด้านหลังผิววันนะผิวเนี่ยฮะ ออกลุ้งๆเลย เลขโค้ดเบอร์สี่สามเท่านั้นนะฮะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบบาทพี่รับไปบูชาได้เลยนะครับ นะฮะต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำ ลงยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรเลข code number สี่หนึ่งด้านหลังพญานาคคมคมฮะ เลข code number สี่หนึ่งนะฮะด้านหน้าเป็นลงยาเขียวเหนียวซับสวยๆอย่างนี้ครับสมดังชื่อดวงนาคานะครับพี่รายการนี้คิดเพียงแค่สองร้อยห้าสิบนะฮะฝากญาติพี่น้องได้นะฮะยังสวยพี่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านมีเก็บเงินปลายทางทุกองค์นะครับรายการที่เก้า ต่อมาเป็นรายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อเบญจโลหะปากกายลุงลงยาจีวรนี่ฮะเนื้อปัญจโลหะนะครับรายการนี้ตอกปจชัดเจนด้านหลังเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์นี่ฮะเนื้อปัญจโลหะพี่รายการนี้น้องขอเป็นปันที่สองร้อยจัดส่งให้ฟรีครับ รายการที่สิบนะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะเป็นเนื้อผานไถโบราณนะครับเป็นเนื้อผานไถโบราณนะฮะลงยาจีวรนะครับนี่ด้านหลังติดหน้ากากชุบทองพญานาคเลข code number สองห้าตอกพอชัดเจนครับผ่านไถ นี่ฮะเนื้อพันไถฮะพี่น้องนะครับสำหรับสายคลาสสิกนะฮะ ห้ามพลาดนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้เนื้อพันไถโบราณครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองโอ้โหผิวลุ้งๆแบบนี้เลยครับรายการนี้เป็นเนื้อขันบาทน้ำมนต์นะครับลงยาจีวรต่อโค้ดรวมนะครับจะมีต่อโค้ดทองถุงเงินถุงทองแล้วก็ต่อโค้ดศาลาครับนี่ฮะลงยาจีวรพี่ผิวลุ้งๆแบบนี้นะฮะเนื้อบาทน้ำมนต์บนบชัดเจนพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้านี่ฮะหนึ่งเก้าก็รวยได้ครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่ สองร้อย บาทครับสองร้อยบาทผมจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่สิบสองครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อครับรายการนี้เป็นเนื้อขันบาทน้ำมนต์เจาะห่วงใส่ห่วงลงยาแดงลงยาจีวรหลังยันดวงเขียวเรืองแสงนี่เลขโค้ดเบอร์สองเก้าน้องขอแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบพี่เอาไปบูชาได้เลยนะครับบอกเลยว่าอย่างสวยครับพี่นะฮะอยากให้สัมผัสอยากให้ลองพี่นะฮะเหรียญรุ่นดวงนาคานะครับรายการนี้รายการที่สิบสามครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาจีวรเลข code number สามแปด นะฮะ นี่ฮะ เลข code number สามแปดรายการนี้เนื้อทองแดงรมดำลงยาจีวรเอาไปพี่สองร้อยบาทรวมจะส่งให้เลยนะครับรายการนี้รายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าครับโอ้โหรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงชนวนนะฮะผิวส้มเนี่ยนี่ฮะเนื้อทองแดงชนวนผิวส้มเลข code number หนึ่งสองสองนะฮะเลข code number หนึ่งสองสองคมๆแบบนี้พี่นะฮะมีติดพายเงินนิดนึงนี่ฮะรายการที่ขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยบาทจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านสองร้อยบาทจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านพี่รายการที่สิบห้าครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบหกครับโอ้โหรายการที่หกนะฮะมาเป็นแนวคลาสสิกจริงๆฮะสำหรับคนชอบยุคเก่าๆนะฮะรายการนี้ต้องไม่พลาดนะครับสำหรับเนื้อตะปูสังขวานรครับเจาะห่วงใส่ห่วงต่อเก้ารอบลงยาจีวรพี่ด้านหลัง ลงยาพญานาคนะครับและก็ติดหน้ากากทองเหลืองโอ้โห นะครับเลข code number นี่ฮะ สองสามครับนะเนื้อตะปูนะฮะสังขวานรพี่นะฮะโอ้โห นะ สวยๆครับนะตะปูสังขวานรนะฮะที่รู้ทราบเบื้องต้นก็คือตะปูที่อยู่ในโบสถ์หรือในที่วัตถุเก่าๆนะครับของทางวัดที่ได้นะฮะเมตตามาทำเป็นมวลสารนะครับบอกเลยว่าดีมากนะครับดีมากรายการนี้ขอเปิดเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบหกครับ ต่อกาฮะมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้ออัปปากาซาตินลงยาจีวรเจาะห่วงครับ รายการนี้ต่อค้นถุงเงินถุงทองนะฮะจัดสร้างเพียงแค่ห้าสิบเก้าเหรียญในโลกลงยาจีวรพี่เลข code number สามสี่รายการนี้เปิดเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะเอาไปบูชาได้เลยนะครับองค์ไหนที่สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามารถจับคู่เหลือเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะฮะผมจัดพิเศษให้เลยนะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ด ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบแปดครับโอ้โหรายการนี้นะฮะผิวสวยกันเลยทีเดียวรายการนี้เป็นเนื้อกระพวนคอช้างโบราณนะฮะเนื้อกระพวนคอช้างโบราณพี่นะครับโอ้โห สุดจัดนะฮะเนื้อกระพวนนะฮะลงยาจีวรโอ้โหผิวออกน้ำทองเยอะๆแบบนี้เลยพี่เลข code number ห้าหนึ่งฮะเลข code number ห้าหนึ่งครับนะเนื้อกระพวนคอช้างนะโห ถือว่าเป็นสวยนะฮะถือว่าเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่สวยเลยครับรายการนี้ขอเพียงแค่สองร้อยนะฮะจัดส่งให้ฟรีเลยครับรายการนี้พี่นะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเก้านะฮะรายการที่สิบเก้าพี่นี่โอ้โห สวยๆเลยครับรายการนี้จะสวยครับเนื้อแสงพะว่องนะฮะเนื้อแสงพะว่องนะฮะมันปูผิวลุ้งโอ้โห นะฮะพี่จ๋านะครับจัดสร้างเพียงแค่นะฮะห้าสิบเก้าเหรียญในโลกครับนะฮะจัดสร้างเพียงแค่ห้าสิบเก้าเหรียญในโลกครับนะเลข code number ห้าสี่พี่นะฮะเลข code number ห้าสี่รายการนี้นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะรายการที่ สิบเก้าครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบโอ้โหรายการนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยครับเนื้อปัญจโลหะพลายทองนะฮะเหมือนเนื้อนวะเลยนะครับนี่ฮะปัญจโลหะพลายทองโอ้โห เลข code number หนึ่งเจ็ดนะฮะเลข code number หนึ่งเจ็ดครับโอ้โห นะรายการนี้ขอพี่สองร้อยห้าสิบบาท นะครับน้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับปัญจโลหะพลายทองต่อมาครับมาลุยต่อพี่รายการที่ยี่อ่ะไปหนึ่งนะสิบห้าเก้า ยี่สิบเอ็ดนะครับเมื่อกี้ยี่สิบนะรายการนี้เนื้อปัญจโลหะพายเงินนะครับเลข code number ห้าเก้าเป็นไงพี่เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะรายการที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนี่ฮะ โอ้โหเป็นไงพี่นะฮะเดี๋ยวดูด้านหลังพร้อมๆมาเลยพี่ปราบ โอ้โห นะครับเอาอย่างนี้ครับไหนๆน้องเปิดองค์ที่สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวน้องจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับชุดนี้นะครับถือว่าใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะครับโปรโมชั่นพิเศษชุดนี้นะฮะ ผมขอที่สี่ร้อยบาท ถ้าใครเอาคู่กันผมขอที่สี่ร้อยบาทใครไวใครได้พี่ นะฮะเอางี้สี่ร้อยห้าสิบเหมือนอ่ะขอสี่ร้อยห้าสิบพอนะฮะใครไวใครได้นะสี่ร้อยห้าสิบพี่ถือว่า เนื้อพิเศษนะพี่ถือว่าเนื้อพิเศษนะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทในการรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมาครับมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับรายการยี่สิบสองเป็นเนื้อพรานไทยโบราณเจาะห่วงลงยาจีวรนะฮะต่อเก้ารอบนะครับเลขโค้ดเบอร์สิบสองนะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองพี่โอ้โห นะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองนะครับรายการนี้นะน้องแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะรายการยี่สิบสองนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบสามครับเป็นเนื้อแสงพะว่องมันปูลงยาจีวร นี่ครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญเลขโค้ดเบอร์ร้อยหกนะฮะเลขโค้ดเบอร์ร้อยหกพี่รายการนี้เอาไปเพียงแค่สองร้อยบาทนะฮะจัดส่งให้ฟรีเลยครับ ต่อมาครับ รายการยี่สิบสี่ครับเป็นเนื้อคัชกุลนะฮะนี่เนื้อคัชกุลนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะคอซอช้างนะคอช้างเนี่ยฮะ ต่อเก้ารอบลงยาจีวรพี่นี่ นี่ฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์ห้าหนึ่งครับเอาไปพี่สองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับ ต่อมาครับมาลุยต่อพี่รายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้าครับนะ รายการนี้เป็นรายการที่ นะฮะเนื้อตะกั่วอวนหลังเรียบติดจีวรบวกเกศาหลวงปู่นี่ฮะโอ้โหเนี่ยฮะด้านหลังไม่ใช่ติดธรรมดานะเขาเคลือบให้ด้วยนะพี่นะพี่ดูนะมีรอยเคลือบด้วยนะฮะไม่ให้ติดไม่ให้จำสามารถสัมผัสได้เลยนี่คือนะฮะอยู่ที่ความคงทนนะฮะเหมือนทำความคงทนไว้ให้เราเก็บจีวรและเกศาหลวงปู่ไว้นะครับนี่เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดรวมมันจะแปดนี่ฮะเลขรวยเลยพี่รายการนี้น้องขอเปิดแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะฮะมูลค่าพี่นะฮะแบบแค่นี้ก็สุดแล้วน้องขอที่สามร้อยบาทนะครับสำหรับรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะมวลสารโบราณลงยาส้มลงยาจีวรนะฮะ จัดสร้างเพียงแค่สามสิบเหรียญในโลกนะครับด้านหลังติดหน้ากากเงินพญานาคตอกนอชัดเจนด้านบนพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ด นะเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดนะฮะหน้ากากเงินพญานาคแท้นะครับลงยาส้มรายการนี้ขอเปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะฮะสำหรับพญานาคหน้ากากเงินแท้และจะสร้างเพียงแค่สามสิบองค์ในโลกรายการนี้นะครับแค่สามร้อยบาทเองพี่นะครับผมพิเศษให้เลยนะครับ นะฮะผมพิเศษให้เลยก็คือผมพูดราคาผิดนะครับโทษดีพี่สามร้อยแล้วสามร้อยเลยไม่เป็นไรพี่ผมปิดให้ครับเนื้อนวะผมลืมดูเลยนะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบ เจ็ดครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะเป็นเนื้อตะกั่วอวนหลังเรียบติดจีวรบวกเกษานะครับ น่าจะรายการเดียวกันเมื่อสักครู่นะครับน้องขอเปิดเพียงแค่สามร้อยบาทพอพี่เลขค้นเบอร์สามแปด นะครับเลขค้นเบอร์สามแปดถ้าใครรับคู่ไปตะกั่วอวนองค์ตรงเมื่อกี้กับองค์นี้นะฮะถ้าใครรับคู่ไปน้องขอที่ห้าร้อยบาทผมปิดให้เลยนะไงเลขค้นเรียงด้วยสิบเจ็ดกับสิบแปดนะฮะเป็นไงพี่ เรียงกันด้วยเอาไปนะครับนะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะ นะฮะวันนี้มีแบ่งปันพี่น้องนะครับยี่สิบแปดรายการ นะครับถ้าหากชอบสนใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันเลยนะครับยังไงวันนี้น้องก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะฮะขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับวันนี้ อี พี นี้บ่ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องจากใจอีกครั้งนะครับนะขอบคุณมากๆครับ